สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นบทความประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่วงรอแขวนคอนายก สิบหก สิงหาหกเจ็ด เป็นหนึ่งวันสวรรค์ของครอบครัวชินวัตร พรรคเพื่อไทย และแพทองธาร สภาผู้แทนราษฎร ด้วย สามร้อยสิบเก้า เสียง ให้ความเห็นชอบ นางสาวแพทองธารชินวัตร ขึ้นเป็นนายกคนที่ สามสิบเอ็ด ในวัยละอ่อน ก็ขอให้ทุกท่านในแวดวง จงตักตวงสุขสมหวัง ได้รื่นรมในวันนี้กันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ตุนไว้เถิด เพราะหนึ่งวันสวรรค์มันสั้นนัก แต่เมื่อแปลงเป็นเวลาบนโลกมนุษย์ จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า วัน สวรรค์ไม่มีคุก ไม่มีช่องลอด มีแต่สุขรอยยิ้มและรมณียสถานวิมานทิพย์ แต่บนโลกมนุษย์นี่สิท่านเอ๋ย มีทั้งคุกขังกายและคุกขังใจโหดร้ายนัก มีทั้งเสียงหัวเราะร้องไห้ มีทั้งผิดหวังสมหวัง มีทั้งอำนาจเสื่อมอำนาจ มีทั้งลาภสักการะและพินาศล่มจม ถึงจะอย่างไรก็ดีใจด้วยนะคุณแพทองธาร คุณเป็นหนึ่งเดียวใน เจ็ดสิบ ล้านพลเมืองไทย ได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งผู้นำบริหารสูงสุดด้วยวัย สามสิบเจ็ด ปี เท่ากับเสี่ยเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ฝ่ายค้านสุดๆผู้นำรุ่นสามของส้มสามนิ้ว สดับจากเสียงรอบทิศ หลังอุ๊งอิ๊งได้รับโหวตเป็นนายก จะบอกว่าโชคดีหรือโชคร้ายของประเทศไทย ก็ยากจะพูดนะ ขอบอกเพียงว่า นับจากวันนี้ไป จะมีคนช่วยเขียนอัตชีวประวัติอุ๊งอิ๊งเผยแพร่ ชนิดอ่านกันไม่หวาดไม่ไหว ก็ต้องหนักแน่นไว้ ประเภทเอะอะให้ทนายฟ้อง ถ้าไม่จำเป็น อุ๊งอิ๊งอย่าทำ อย่างที่พ่อเคยทำประจำ แบบนั้นเขาเรียกนักเลงผ้าถุง ในเมื่อเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ฝ่ายประชาธิปไตย ตอนหาเสียง ด่าใส่ฟืนใส่ไฟคนอื่นเขาไฟแลบ ตอนนี้ถึงคราวตัวเองต้องเจอบ้างล่ะ ยิ้มสิยิ้ม คือเส้นทางหญิงนักสู้จำไว้ เมื่อรุ่นใหม่อะไรอะไรก็อ้างเสรีภาพ นักการเมืองธรรมชาติสร้างมาให้เป็นผู้เติมเต็มช่องว่างชีวิตมนุษย์ สิ่งนั้นเรียกว่าความหวัง ดังนั้นนักการเมืองจะต้องโกหกตอแหลสับปรับให้สัญญิงสัญญาทุกอย่างเพื่อให้ชาวบ้านมีความหวัง ไม่เพียงโกหกตอแหลหลอกลวงให้ชาวบ้านเชื่อ แม้ตัวเองโกหกมากขึ้นบ่อยขึ้นก็ยังหลงเคลิ้มในคำโกหกตัวเองด้วยซ้ำโลกการเมืองมันโลกคนถูกสาป ถูกสาปทั้งตัวนักการเมืองเองและชาวบ้านที่เป็นเหยื่อ ประชาธิปไตยเลือกตั้งไทย ในความที่เอาเกือกฝรั่งมายัดเท้าเรา จึงเหมือนปลาเงินปลาทองเลี้ยงในกระถางน้ำล้างตีนเจ้าพ่อนายทุน โลกการเมืองมันเป็นโลกสับปรับและตอแหลหลอกลวงแข่งขันกันอย่างนี้แหละ ดังนั้นใครด้านขวาโกหกหลอกลวงได้เก่งกว่าคนนั้นก็ชนะ ไม่มีความดีใดไปฆ่านักการเมืองประเภทนี้ได้หรอก ความโฉดชั่วในตัวเขาเองนั่นแหละ จะเป็นน้ำค้างทีละหยดทลายภูผาคือตัวนักการเมืองเองจะพินาศไปด้วยโฉดชั่วตัวเองในที่สุด ผมว่าเป็นครั้งแรกนะที่นายกหลุดปุ๊บตั้งใหม่ปั๊บ ส่วนครม.จะตั้งได้เร็วและนายกอุ๊งอิ๊งนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายได้เร็วหรือไม่ ผมว่า เขาน่ารีบทำให้เสร็จก่อนสิ้นปีงบประมาณคือเดือนกันยา ไม่งั้นจะมีปัญหางบเพิ่มเติมปีหกเจ็ด จำนวน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านที่จะเอาไปแจก พูดถึงเงินแจกดิจิตอล สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท แจกคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปคนละ หนึ่งหมื่น บาท มันเหมือนเชือกที่เศรษฐาอุ๊งอิ๊ง ช่วยกันควั่นเป็นบ่วง ใช้แขวนปลาเค็มชักรอกไว้บนคือหลอกให้ชาวบ้านแหงนมองแล้วกินข้าวเปล่า จากตะโกนแจกทันทีจนเป็นรัฐบาลจะครบปีก็ยังไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนและแจกแบบไหนได้แต่หลอกให้ลงทะเบียนในแอปทางรัฐไปเรื่อยๆยุคไอทีเป็นยุคขายความเร็วและขายข้อมูล กรรมจึงปรับตัวเข้ากับยุคไอทีคือมาเร็วไปด้วย ตอนนี้เชือกปลาเค็มกลายเป็นบ่วงเชือกเตรียมรัดคอให้สัญญิงสัญญาแกว่งไกวเห็นอยู่ไหวๆ เศรษฐาคุณควรตะโกนให้ก้องโลกนะว่าโชคดีที่ตายก่อน อุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกแทนถือว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็คิดเอาแต่ที่แน่ๆคุณต้องรับมรดกบ่วงโชคปลาเค็มนี้ไปเต็มๆเห็นโทรทัศน์หลายช่องสัมภาษณ์ชาวบ้านที่รอเงินแจกหนึ่งหมื่น มีแต่เสียงชาวบ้านบริพาททั้งเศรษฐาทั้งอุ๊งอิ๊งทั้งพรรคเพื่อไทยขลม ต่างถอดใจ ความหวังที่หล่อเลี้ยงลมหายใจชาวบ้านยุคโกงเอามาแบ่งปันเหือดแห้งต่างโทษอาลัยด่าส่งสาดเสียเทเสีย คำถามแรกจากชาวบ้าน เมื่ออุ๊งอิ๊งเป็นนายกคือ ยังจะได้ไหมเงินแจกดิจิตอลหนึ่งหมื่น ทั้งพรรคเพื่อไทยต่างอู้อี้เหมือนถูกผีอำ ไม่เหมือนตอนสัญญาหาเสียงเลย ผมก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ายุคไอทีข้อมูลมีราคา ห้าสิบ ล้านรายชื่อที่ลงทะเบียนรายชื่อละสักหนึ่งบาท ถูกๆก็ห้าสิบล้านบาทสบายๆ แต่เอาเถอะ ผมจะตอบเพื่อเลี้ยงความหวังให้แทนเพื่อไทยก็แล้วกันว่า ทั้งที่กู้เพิ่มงบปีหกเจ็ด จำนวน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านเอามาแจก สมทบกับงบกู้เพิ่มปีหกแปดอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท มันก็ยังได้ไม่ครบ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท ที่จะเอามาแจกคน ห้าสิบ ล้านอยู่ดี จนบัดป่านนี้ก็ยังไม่รู้จะไปจิกเอามาจากที่ไหน เพราะที่ธกสที่เคยหวังได้ก็ไม่ได้แล้ว นี่เรื่องหนึ่งล่ะ อีกเรื่องชาวบ้านยังเข้าใจผิด คิดว่าลงทะเบียนแอปทางรัฐแล้วจะได้รับแจกดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั้น ไม่ใช่ครับ แอปทางรัฐนั้นแค่ให้ลงทะเบียนกรอกชื่อบัตรประชาชนถ่ายรูป เรียกว่าหลอกเอาข้อมูลเราไปล่วงหน้าเท่านั้น ถ้าแจกจริงเขาไม่ได้แจกผ่านทางแอปทางรัฐอย่างที่เข้าใจกันหรอก แล้วจะแจกผ่านทางระบบไหน ทั้งเพื่อไทยทั้งเศรษฐาอุ๊งอิ๊ง ทางรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีช่วย ก็ยังอยากดื่มไซยาไนด์กันวันละหลายรอบ เพราะไม่รู้จะตอบยังไง ระบบแจกเงินคน ห้าสิบ ล้าน และต้องใช้พร้อมกันนาทีเดียวกัน เป็นล้านล้านคน โดยไม่ล่ม ไม่ถูกดูดข้อมูล ไม่ถูกแฮ็ก มันต้องใช้เวลาสร้างระบบเร็วสุด ผมให้ สาม ปี ใช้งบต่ำสุดสัก สองถึงสาม หมื่นล้าน แล้วรัฐบาลเพื่อไทยเพิ่งขี่เสือไล่งาบคนตาบอดวานซืนนี่เอง จะเอาระบบที่ไหนมาใช้ เงินก็ไม่มี ถึงมีก็ไม่พอ จะไปโยงกับแบงค์ใครเขาก็ไม่เอา เดี๋ยวจะพาเขาล่ม ถูกดูดข้อมูลได้ไม่คุ้มเสีย สรุปแล้วก็อย่างว่า โชคดีที่เศรษฐาตายซะก่อน นรก สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทร้อนๆ จึงเดือดพล่าน รอนายกแพทองธารอยู่ตอนนี้แหละ ทางออกดีที่สุดทางเดียวคือ ทำตามผู้ว่าแบงค์ชาติ ดอกเตอร์เศรษฐพุทธ สุทธิวาทนฤพุทธท่านแนะนำ แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางมีรายได้น้อย คือจำกัดวงเงินแจก แค่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้ต่ำกว่าระดับที่กำหนด และมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่แล้ว มีสัก สิบห้า ล้านคน ใช้งบแค่แสนกว่าล้านบาท ไม่ต้องแจกเวียงแหถึง ห้าสิบ ล้านคนแบบนั้น แจกเป็นเงินสดไปเลย ไม่ต้องกลัวจะเอาเงินไปเก็บ เพราะคนกลุ่มเปราะบางต้องกินต้องใช้แน่นอนอยู่แล้ว เงินกระจายเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตรงเป้า เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะ ถ้าไม่ต้องการเอาบ่วงปลาเค็มมาแขวนคอตัวเอง นายกแพทองธารฟังผู้ใหญ่ผู้เพียบพร้อมด้วยประสบการณ์ อย่างผู้ว่าแบงค์ชาติแนะแล้วจะรอด ผมจะให้คาถานายกแพทองธารไว้ท่องสามบท ถ้าเชื่อรับประกันจะอยู่รอด อย่างน้อยก็รอดถึงหนึ่งปี คือ สามร้อยหกสิบห้า วันโลกมนุษย์ คาถาบทแรก อย่าไปแตะมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง บทที่สอง อย่าไปแทรกแซงแบงค์ชาติ บทที่สาม อย่าไปเชื่อพ่อทักษิณทุกเรื่อง เอาละเท่านี้นะ โอมเพียงโสถีพระวันตุเม วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ